Volleyball World ชี้ วอลเลย์บอลหญิงไทย มีโอกาสคว้าตั๋ว โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ องค์กรลูกยางโลก เชื่อว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสเมื่อดูจากเงื่อนไขตอนนี้ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Volleyball World ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงโอกาสที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยในโพสต์ระบุว่า แม้นักตบลูกยางหญิงทีมชาติไทยจะพลาดสิทธิ์ลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ จาก Women's โอ คิว ที สองพันยี่สิบสาม ไปอย่างน่าเสียดาย แต่ยังเหลือตั๋วอีก ห้า ใบให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ลุ้น ซึ่งเราจะพามาดูว่าโควต้าอีก ห้า ที่มาจากไหนและสาวไทยที่อยู่ในอันดับ สิบสาม ของโลก มีโอกาสแค่ไหนที่จะได้ไปโชว์ฝีมือที่ปารีส สำหรับทีมที่อันดับดีที่สุดในทวีปที่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิก สอง ทีม ในตอนนี้ยังไม่มีทีมจากทวีปเอเชียที่ได้สิทธิ์ทีมที่น่าจะต้องฟาดฟันกันเพื่อชิงสองโควต้าที่เหลือนี้สำหรับทวีปเอเชียอาจเป็นจีน อันดับ หก หรือญี่ปุ่น อันดับ เก้า สำหรับทีมที่อันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปโอลิมปิก สาม ทีม อีก สาม โควต้าที่เหลือจะมอบให้ทีมตบลูกยางสาวที่อันดับโลกดีสุดแต่ยังไม่ได้สิทธิ์ไปปารีส ซึ่งหากพิจารณาจากอันดับบอลโลกตอนนี้ทีมที่จะมาขับเคี่ยวกันช่วงชิงโควต้าได้แก่ อิตาลี อันดับ ห้า ญี่ปุ่น อันดับ เก้า และเนเธอร์แลนด์ อันดับ สิบ หากดูจากเงื่อนไขตอนนี้ทีมชาติไทยจะต้องทำคะแนนให้อยู่ใน สิบ อันดับแรกเพื่อคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสาวไทยยังมีโอกาสทำคะแนนสะสมได้จนจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่จะแข่งระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ และก่อนจะถึงตอนนั้นอย่าลืมมาส่งกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยได้เข้าไปสร้างประวัติศาสตร์ลงเล่นในโอลิมปิกเป็นครั้งแรกให้ได้